ถั่วลิสง <coughs> สิลองเฮ็ดยำซิมเบิ่งสูตรนี้นะครับเนี่ย ครัวนภัส เป็นน้ำยำสำเร็จรูปนะครับ เดี๋ยวเราสิทดสอบดูว่ามันสิแซ่บอยู่บ่นะครับ เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไป
แต่อย่างที่นี้เราจะเอาไปลวกซะก่อนนะครับ นี่ เริ่มจากตีนไก่ ลวกทำความสะอาดก่อน ไป หมูยอ จะลวกครับ ลวกเฉยๆ
เขาไม่ได้เป็นโฆษณาเขาเด้ แต่ว่าเฮาโฆษณาเขาซื่อๆ ทำการขลุน มันกดปะ เรียบร้อยนะครับ ยำ นี่ รสชาติก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ซิมเบิ่งแล้ว ยี่ห้อนี้ ถ้าสนใจก็ไปซื้อโลดนะครับ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ดอก เฮ็ดกินซื่อๆ